โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 ตั้งอยู่เลขที่ 14 หมู่ที่ 9 ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 บนพื้นที่ 48 ไร่ 3 งาน 20 ตารางวา โดยมีนายพรเลิศสุมาลัย เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน วันสถาปนาโรงเรียนคือวันที่ 12 สิงหาคม 2515 มีอักษรย่อคือ มว ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนคือดอกทานตะวัน ซึ่งหมายถึงความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิต เหมือนดอกทานตะวันที่รับแสงอยู่ตลอดเวลา มุ่งมั่นสู่แสงสว่างเสมอ ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นเหลืองอินเดีย สีประจำโรงเรียนคือสีเทาและสีแดง ซึ่งสีเทาหมายถึงสมองอันเฉียบแหลม ทันโลก ทันเหตุการณ์ รับข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้อย่างรวดเร็ว สีแดงหมายถึงเลือด หมายรวมถึงชีวิต ร่างกายที่ดีต้องมีเลือดที่เข้มข้นและดี เพื่อดำรงชีวิตกระทำความดีให้แก่ชาติบ้านเมือง คติพจน์ประจำโรงเรียนคือ อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนให้เด่น เล่นให้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน พระพุทธรูปประจำโรงเรียนคือพระพุทธมงคลนิมิตร เอกลักษณ์ของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้คู่คุณธรรม และอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม ใฝ่เรียนรู้ สุภาพ มัธยัสถ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานการมีส่วนร่วม โดยมีภารกิจสำคัญดังนี้ 1. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดคุณภาพสู่มาตรฐานสากล 2. พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการบริหาร และจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพ 3. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม 4. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง 5. พัฒนาสภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ 6. ส่งเสริมให้ชุมชน เอกชน และองค์กรส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 7. พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง และ 8. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ โดยมีเป้าหมายสำคัญ 4 ประการได้แก่ 1. ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้ความสามารถ และทัศนคติที่ดี เป็นที่ยอมรับของสังคม ชุมชน และมีโอกาสได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง 2. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรของโรงเรียนมีความเป็นมืออาชีพ พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ 3. สังคม ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล และ 4. โรงเรียนได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนในบทบาทของโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งมั่นในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ปัจจุบันมีนายอุทธร นัดดากุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการกลุ่มงาน 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. นายยุทธนาคงแหลม รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการ โดยมีนางจุลีพรชัยเหล็ก เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ และมีงานในการดูแลดังนี้ งานสำนักงานบริหารวิชาการ งานบริหารกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานทะเบียนวัดผล งานห้องสมุด งานหลักสูตร งานพัฒนาบุคลากรและวิจัย งานนิเทศภายใน งานโรงเรียนเรียนรวม งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานแนะแนว งานเศรษฐกิจพอเพียง และงานพัฒนาศักยภาพผู้เรียน 2. นายอนบยะตา รองผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมกิจการนักเรียน โดยมีนายวสันต์นาขยัน เป็นหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมกิจการนักเรียน และมีงานในการดูแลดังนี้ งานสำนักงานส่งเสริมกิจการนักเรียน งานส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียน งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานป้องกันแก้ไขพฤติกรรม งานกิจกรรมนักเรียน งานจราจร และงานประกันอุบัติเหตุ 3. นายสุทธิกิจจังหาร รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โดยมีนายเสกสรรอ้ายสุรินทร์เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และมีงานในการดูแลดังนี้ งานสำนักงานบริหารทั่วไป งานอาคารสถานที่สาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อม งานโสตทัศนศึกษาและประชาสัมพันธ์ งานอนามัยโรงเรียน งานโภชนาการ ร้านค้า ศูนย์น้ำและอาหาร งานพาหนะโรงเรียน งานลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว งานดนตรี วงโยธวาทิต และนาฏศิลป์ งานสวัสดิการและชุมชน และงานปฏิคมและบริการทั่วไป 4. ในเมืองกาคำ ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการ โดยมีนางสาวฟองเพียรใจติ๊บเป็นหัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ และมีงานในการดูแลดังนี้ งานสำนักงานกลุ่มอำนวยการ งานสารบรรณ งานบุคลากร งานการเงินและบัญชี งานบริหารสินทรัพย์และพัสดุ งานพัฒนาเทคโนโลยี งานแผนงานและงบประมาณ งานสารสนเทศโรงเรียน งานประกันคุณภาพการศึกษา งานระบบควบคุมภายใน และงานประสานงานคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมบริหารงาน โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปัจจุบันมีนาวาอากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายปรีชากาใจ เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม ร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม และมีดาบตำรวจสุภัทรดิษฐ์กิตติกรวรชาติ เป็นประธานผู้ปกครองเครือข่าย ปัจจุบันบุคลากรโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมมีจำนวนทั้งสิ้น 86 คน โดยแบ่งได้ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 4 คน ครูปฏิบัติการสอนจำนวน 68 คน พนักงานราชการจำนวน 7 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 4 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 6 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 944 คน โดยแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 441 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย 207 คน และนักเรียนหญิง 204 คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 533 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย 247 คน และนักเรียนหญิง 286 คน โรงเรียนมีเขตพื้นที่บริการจำนวน 6 ตำบลได้แก่ ตำบลแม่ใจ ตำบลสีถ้อย ตำบลบ้านเหล่า ตำบลแม่สุก ตำบลเจริญราษฎร์ และตำบลป่าแฝก โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมดำเนินงานตามนโยบายและวิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการ คือมุ่งมั่นให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข โดยส่งเสริมให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมวิชาการต่างๆ และกิจกรรมกีฬาสีเป็นต้น นอกจากนั้น ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองนอกห้องเรียน โดยจัดให้มีห้องสืบค้นในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนก้าวทันโลก และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ และมีกิจกรรมให้นักเรียนทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรงในด้านต่างๆ และส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศมากมาย เช่น ชุมนุมเยาวชนจิตอาสา และโครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์เป็นต้น